เั่นประโยคาวิจรทั้ลไรสำหรับวันนี้ก็จะขอนำพรมิหารสี่ในพระกรรมฐานสี่สิบมาแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททั้ลไร <c oughs> สำหรับพรมิหารสีน่นี้องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงสอนไว้เพื่อแก้่รมโทสะและพยาบาทด้วยว่า อารมณ์โทสะและพยาบาทนี้เป็นเครื่องทำลายล้างความดีที่องค์สมเด็จพระจินสีเรียกว่าไฟประการหนึ่งด้วยราค์โทสะขี้ไฟกับโทสะเป็นเป่เหตุสร้างความเล่าร้อน <c oughs> แต่การบั่นทอนความสุขความเจริญของตนว่าคนใดถ้ามีโทสะความโกรธ มีเกิดขึ้นความทุกข์มันก็เกิดทุกตรงไหนก็คือทุกตรงที่เรียกว่าปรารถนาคิดจะหักล้างทำลายเขาอารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเมื่อไร่ความไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็เกิดความไม่สบายกายก็คิดเมื่อเราคิดจะหักล้างเขาก็ใช้สมองคิดวางแผน ตอนวางแผนนี่ต้องใช้อารมณ์มากดีไม่ดีก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเอาอะไรดีกันไม่ได้เลยเมื่อมันกินไม่ได้หรือว่านอนไม่หลับคิดมากนอนไม่หลับก็เลยกินไม่ได้ความไม่สบายกายมันก็เกิดไม่เกิดเพราะใช้ความไม่สบายใจเป็นอารมณ์เป็นทุกข์ถ้าอารมณ์อย่างนี้ไม่สามารถจะยับยั้งได้ไปทําอันตรายบุคคลอื่นเข้า รู้ว่าไปทําสิ่งที่ไม่พอใจเก่ดแก่บุคคลอื่นเราก็กลายเป็นคนมีศัตรูราวนี้ก็มีทุกข์หนักจะนั่งก็ไม่สบ,บายจะนอนก็ไม่สบ,บายจะหลับก็ไม่สบ,บายจะตื่นก็ไม่สบ,บายจะไปไหนก็ไม่เป็นสุขพเพราะเกรงว่าบุคคลที่เป็นภยัยที่ที่เราไปสร้างศัตรูไว้เขาจะทําอันตรายกับเราเป็นอันว่าเราหาความสุขอะไรไม่ได้ นี่และบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรเห็นว่าความโกรธความย่ำบาตเป็นเครื่องบันทอนความดีนี่เประการหนึ่งคนที่มีความโกรธความย่ำบาตรเป้าหน,นีแก่เร็วเพราะว่าความโกรธความย่ำบาตมีความเลวร้อนเผาผัานผานจิตใจทำให้ร่างกายสุดโทมโทมเมืม่อความคิด อารมณ์พุ่งสัน้นพุ่งพล่านคิดอยากจะทำร้ายคนอื่นทำให้ร่างกายโทมนี่อย่างหนึ่งเลยบริการหนึ่งโทมทั่าโรคภัยไข้เจ็บก็ามาเบียดเบียนเอรคิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับโรคภัยมันก็เบียดเบียนนี่อย่างหนึ่งในยบริการหนึ่งก็โทมเพราะถูกคนอื่นทำร้ายร่างกาย อีกบริการหนึ่งเมื่อไปทำร้ายร่างกายเขาเขา้าไปทำอันตรายเขาเขา้าเจ้าหน้าที่จับได้เราก็โสมเขา้าคุกเขา้เขาตารางครนี้โสมทั้งกายโสมทั้งใจโสมทั้งทรัพย์สินโสมทั้งความสุขรวมความว่าไม่มีอะไรเป็นความดีเมื่ออยู่เป็นสรภาพเรามีศัตรูมากเราก็ไม่มีความสุขถูกเขาจับไปขังไว้ เพราะอาศัยที่เราสร้างศัตรูไว้มากเราก็ไม่มีความสุขหรือว่าเมื่อทำร้ายเขาได้แล้วหนีหลบภัยจากการติดตามของพวกพ้องญาติพี่น้องของเขาคนดีหนีจากเงื้อมมือของกฎหมายก็ดีเราก็ไม่มีความสุขรวมความแล้วไม่มีอะไรเป็นความสุข เมื่อเหตุปัจจัยมันไม่เป็นเหตุไม่ไม่เกิดความสุขอย่างนี้องค์สมเด็จพระมหาวันีคือพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบรารมีมาก็ต้องการจะสงเคราะห์ให้คนสัตว์โลกและพนโลกทั้งหมดมีความสุขแต่ถ้าว่าการสงเคราะห์ของพระองค์นี้จะมีใครรับการสงเคราะห์หรือไม่นั้นเป็นเรื่องของบุคคลผู้รับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใ้ทรงบังคับ ทรงตัดไว้เสม,มอว่าอาคาตาโรตถาคตาตัดว่าตถาคตนะคือพระองค์ได้แต่เพียงผู้บอกเท่านั้นคือว่าได้แต่บอกบอกแล้วจะทําตามแลอไม่ทําตามก็ตามใจไม่มีการ,ารบังคับพระพุทธศาสนาไม่คับแคบมีใจกว้างหอให้ทําตามก็ตามใจไม่ทําตามก็ตามใจไม่เคยขัดคอใคร นี่ความจริงมันยกย่องาศาสนานี้ว่าดีกว่าศาสนาอื่นแต่ว่ามีความรู้สึกอย่างนั้นาศาสนาอื่นก็อาจจะมีใจกว้างขวางเช่นเดียวกันนี่ต่อมามองค์สมเด็จพระสุนทันเห็นว่าความโกรธความเย้ยบาดเป็นการนดรอนความดีเมื่อมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีความสุขตายไปแล้วก็ไม่มีความสุขแต่ความจริงเรื่องตายไปแล้วมันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน เรามาคิดกันในด้านปัจจุบันดีกว่าว่าเอาเมื่อเวลาอยู่มีความสุขตายไปแล้วมันจะสุขจะทุกข์ก็ช่างมันถือว่าเสมอว่าวันนี้เราเป็นคนดีเราหาปัจจัยเกิดความสุขในวันนี้สุขเพาคอยความเมตตาปราณีเพื่อกูลทงเคราะห์ซึ่งกันละกันวันพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันไม่ต้องเป็นห่วง ถือวันนี้และเวลานี้เดี๋ยวนี้เป็นสําคัญดีไหมที่แนะนําพวกท่านอย่างนี้บรรดาท่านนักปญ์ทินหลายเห็นว่าผิดไหมเนี่ยเป็นการคัดค้นพระธรรมคําคสอนขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรหรือเปล่าความจริงถ้าจะบอกว่าคัานก็ยอมรับแต่ว่าเนื้อแท้เขาจิตไม่ได้คิดว่าจะค้น เห็นว่าคนทุกคนัที่เกิดมานี่มีแต่ปัจจุบันอดีตอนาคตในอารมณ์ของจิตไม่มีการเวลามันมีแต่อารมณ์ของจิตเราไม่มีอดีตอารมณ์ของจิตเราไม่มีอนาคตเราลงช่วยกันวินิจฉัยว่าความรู้สึกท่านมนที่จะมีความรู้สึกขึ้นในขณะนั้นมันเป็นอดีตแล้วมันเป็นปัจจุบันแล้วเป็นอนาคต ต้นปีเราคิดอย่างนี้ปลายปีเราคิดอย่างนี้แต่อารมณ์ที่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นอดีตอนาคตมันเป็นต้นปีแล้วเป็นปลายปีแล้วมื่อว่าพอสอนนี้พอสอนหน้าพอสอนที่แล้วมาความจริงความรู้สึกของคนมันมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้อยู่เสมอความรู้สึกในปัจจุบันของร่างกาย มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอนี่เป็นความรู้สึกเมื่อวานนี้นี่เป็นความรู้สึกเมื่อเดือนก่อนนี่เป็นความรู้สึกเมื่อปีก่อนขนาดนั้นที่มันหนาวก็ดีมันร้อนก็ดีมันป่วยก็ดีมันแข็งแรงก็ดีมันเดี๋ยวนี้หรือว่าเมื่อเดือนก่อนปีก่อนรวมความว่าความรู้สึกที่เรามีความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์นี่มันเป็นปัจจุบันคือเดี๋ยวนี้ ดังนั้นถ้าหากว่าเรารักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้เป็นปกติเดี๋ยวหน้ามันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเพราะมันไม่มีเกิ <c oughs> ดลืมตาขึ้นมาวันนี้ก่อเดี๋ยวนี้อยู่ไปถึงวันเริ่มบ่ายมันก็เดี๋ยวนี้เยน็นค่ามันก็เดี๋ยวนี้รุ่งขึ้นถ้าลืมตาขึ้นมาใหม่มันก็เดี๋ยวนี้รวมความว่าเราก็รักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้ตลอดเวลาหมดเรื่องกัน นี่ความดีเดี๋ยวนี้ทำยังไงในพม,มิหันสี่มีสี่อย่างคือว่าท่านบอกว่าไอ้สี่อย่างนี่เป็นปัจจัยของความสุข <c oughs> ถ้าใครทำได้ถึงที่สุดนล้สารมได้ถึงที่สุดก็ชื่อว่ามีความสุขสถึงที่สุดที่สุดตรงไหนที่สุดก็คือหมดความทุกไปเลยขึ้นชื่อว่าอารมณ์ของความทุกไม่มีนี่จะพูดให้ฟัง อันดับแรกเอากันเบาๆก่อนขนาดเบาๆเราทำความรู้สึกเมื่อเสมอว่าเราจะรักคนอื่นและสัตว์อื่นเสมอได้รักตัวเรานี่แบบเบาๆไม่ใช่แบบหนักๆลืมมาขึ้นแต่แต่ตอนเช้าจนกว่าจะหลับไปใหม่ตื่นไม่ใหม่นะตื่นเช้าตื่นดึกตื่นสายอะไรก็ช่าง พอลืมตาจากการตื่นขึ้นมามีความรู้สึกว่าเสมอว่าเราจะเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั้งหมดในโลกคนและสัตว์ในโลกนี้ไม่มีใครเป็นศัตรสูสาหรับเราเรามีความรักตัวเราชั้นใดเราก็จะรักบุคคลอื่นเท่านั้นเหมือนกันเราไม่ต้องการให้ใครมาทําร้ายเราเราก็ไม่ทําร้ายคนอื่น เราไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยทรัพย์สินของเราเราก็ไม่ลักไม่ขโมยทรัพย์สินของบคนอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งความรักของเราเราก็ไม่ยื้อแย่งความรักของบคคนอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมาโกหกมดเท็จพูดคำหยาพูทธส่อเสียดยุโยงส่งเสริมเราให้แตกเ่ากันไม่ใช่ว่าจาสำรักเราก็ไม่ทำอย่างนั้นแก่คนอื่น เราไม่ต้องการให้มีความเราไม่ต้องการดื่มน้ำเมาหรือยาเสพติดหรือสิ่งที่ทำลายประสาทให้เกิดความประมาทให้ประสาทมึนเมาไร้สติสัมปชัญญะเราก็ไมย่ยุให้ชาบ,บ้านทำแบบนั้นใจของเราคิดอย่างนี้แล้วเราก็ทำด้วยเจอหน้าใครก็ยิ้มตลอดเวลา เห็นหน้าใครก็คิดว่าคนทั้งหมดเขาเป็นมิตรที่ดีสำหรับเราเขากับเรามีอารมณ์เสมอกันคือต้องการความรักเราต้องการความรักเขาก็ต้องการความรักฉะนั้นเมื่อเราพบหน้าเขาเราก็แสดงความรักด้วยความจริงใจให้ปรากฏเมื่อการเป็นอย่างนี้เจอเราเห็นหน้าใครใครเขาก็ยิ้มขอโทษเราก็ยิ้มให้แก่คนทุกคน เองก็คนที่มีวัยสูงกว่ามีคุณวุฒิสูงกว่ามีฐานะสูงกว่าแล้วก็ใช้อภัจาย,ยนก,กรรมยกมือไหว้ทำความเคารพตามประเพณีอาการอย่างนี้ท่านหลวงคิด,ดว่ามันเป็นอาการของความสุขหรืออาการของความทุกข์พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าวันโกปฏ,นป,ป,ปฏิวันทันปฏิวันทนังผู้ไหว้ยังมไม่ได้ไหวตอบ บูช,ลบบชาลาบเตบูชังเราบูชาเขาเขาก็บูชาตอบนี่ถ้าเรายิ้มให้เขาแล้วเาขายิ้มให้เราแล้วไม่ถ้ามันยิ้มยากเราก็ยิ้มบ่อยๆยิ้มแค่ยิมย้มมันเขา,มมขาไว้ในที่สุดมันก็ต้องยิม้ม <c oughs> เราก็มานั่งวัดใจของเราการปฏิบัติธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าต้องเอาใจาของเราเป็นเครื่องวัด ว่าถ้าใครเขาเห็นเราเขายิ้มนี่เรามีความรู้สึกยังไงมันชุ่มชื่นใจเด้ว่าอยากจะฆ่าคนยิ้มเสียตายถ้าเขายิ้มวยความจริงจริงใจยิ้มวยความมิสเสน์เราก็แปรด้วยความเกือบจะโดดยะนโดดเข้าไปกอดไปรัดฟัดเปลี่ยงให้มันสมกับความดีของเขานี่ความรู้สึกเขามาเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าความรู้สึกของบรรดาท่านนั้นหลายเป็นยังไงเนี่ยแต่มาไม่ทราบเราไม่รู้ที่พูดนี้ไม่เกี่ยวกับอารมณ์คนอื่นเกี่ยวกับอารมณ์คนพูดอย่างเดียวอันนี้ถ้าว่าเรารักเขาเขาไม่รักเรามันก็แปลกแต่ก็มีเหมือนกันคนบ้าบ้บา,บาในโลกนี้เขาพยหามได้คนอื่นใดที่เขาสร้างความดีให้เขาสร้างความชั่วเช่นพระเทวทัตเป็นต้น ถ่าคนประเภทนี้มีน้อยเราจะสนใจให้มากนักเราทําความดีของเราทําสร้างเมตตาจิตที่คิดอยู่ในใจแล้วก็ปฏิบัติในความรักด้วยช่วยเขามีความสุขคนถึงจะเลวแสนเลวยังไงต่อไปไมันก็ทนไม่ไหวทนดีไม่ได้เมื่อทนดีไม่ได้ใจเขาก็ต้องมีความรักสักวันหนึ่งแต่เราจะหวังผลตอบแทน เราต้องการอย่างเดียวคือสร้างความรู้สึกของใจเราให้เป็นสุขเราถือว่าเรามีความรักในบุคคล,ลอื่นสัตว์อื่นไม่ทําอันตรายเขาเรามีความสุขใจแต่ผลอันนั้นมันจะสะท้อนมาถึงเราเองเรายการที่สององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าบอกกรรณาสงสารรักเราไม่พออย่างสงสารด้วย หาทางช่วยเหลือตามกําลังปัญญาตามกําลังทรัพย์ตามกํกากลังกายเท่าที่จะมีอยู่เห็นใครมีทุกช่วยให้มีความสุขยิ่งขึ้นเขาหิวข้าวหิวอหารมาแล้วก็ให้ตามมีตามเกิดมีอย่างไงสามารถแค่ไหนช่วยแค่นั้นเอามาวัดทั้งใจเราก็แล้วกันถ้าเราได้รับความช่วยเหลือแบบนั้นบ้างเราจะมีความสุขได้ไม่ได้มีความทุกข์ เราจะรักคนที่ให้เราหรือว่าเราจะเกลียดคนที่ให้เราเอาใจเราปเป็นเครื่องวัดแต่ถ้าไปจเจอคนจังไรเข้าแล้วก็ช่างเลยอย่าถือโทษโกรธเกินไปพะเราสแสดงความดีเขาเขาไม่สแสดงความดีกับเราด้วยอันนี้ก็คิดว่าเขาเป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัตก,ก่อนแล้วกันเทวทัตทำกระองค์สมเด็จพระพักวันมากมายแต่องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไม่ทรงโกรธ ทรงมีพระมหากุณาธิคุณบอกว่าเรารักเทวทัตเท่ากับร,รักเราหนุลลูกชายของเรานี่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเราก็ต้องทําอย่างนั้นเมื่อพระองค์ปฏิบัติมาตามนั้นเราปฏิบัติตามพระองค์เขาด่าเรายิ้มเขาว่าเรายิ้มเขาแก,กล้งเรายิ้มผลที่สุดคนที่ทําเราเขาก็จะมีผลเช่นเดียวกับเทวทัต คือมีความเร่าร้อนในปัจจุบันและเวลาตายจากโลกนี้นั้นก็มีความเร่าร้อนในนรกแต่ว่าเราจะจะไปคิดอย่างนั้นเราคิดอย่างเดียวว่าปลีกใจเขาเราออกจากความทุกข์คือตั้งอยู่ในพมิหารสีคือกุณาและเมตตานี่เป็นประการที่สองกุณาและเมตตาเป็นปัจจัย่งการผูกมิตร ตุณนายความสงสารในการเกลื่อูลเน่นสร้างมิตรดีอารมณ์ยิ้มคือเป็นคนใจดีก็ย่อมเป็นที่รักของบุคคลส่วนใหญ่เราถือคนส่วนใหญ่เป็นสําคัญลองดูก็ได้แต่ใครไม่เชื่อในมั่นในตอนนี้แล้วก็เอาตั้งใจไว้เลยเพราะลืมตายมาบอกวันคิดว่าวันนี้ยิ้มทั้งวันใครมาหายเป็นปกติก็ยิ้มใครเขาชมก็ยิ้ม ใครเขาตำหนิก็ยิ้มเขาใช้งานเหนือยก็ยิ้มใช้งานหนักก็ยิ้มลองยิ้มอย่างนี้ดูสักเดือนดูผลของความยิ้มว่ามันจะเป็นยังไงถ้าหากว่ามีคนรักน้อยเกินไปมีแต่คนเกลียดมากขึ้นแลว้วก็เลิกยิ้มได้เป็นคำสังส่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่มีผล ในข้อหนึ่งที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตัดว่าเกื้อกูลบรรดาสัตว์หมายถึงคนและสัตว์ทั้งหมดให้มีความสุขตามความสามารถที่เราจะพึงทำได้ไม่นิ่งเฉยไม่นิ่งนอนใจมันจะเป็นยังไงก็ช่างเด้เห็นเขาป่วยไข้ไม่สบายมาเอา้าไม่มียาไม่มีความสามารถก็ช่วยไปส่งหมอ ถ้ามีอะไรพยาเกื้อกูลให้บ้างมีอาหารมีสตังให้ได้บ้างเราก็ให้ตามกําลังที่เราจะเพึงให้ไม่ใช่บีบคั้นลองคิดว่าถ้าเราถูกกระทําอย่างนี้เขาบางอย่างจะเป็นอย่างไงเราจะรักเขาหรือว่าเราจะเกลียดเขาโดยการดีสามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าจงมีจิตห่อนโยนคือมีอารมณ์ไม่อฉาดเฉยียาบุคคลอื่นเห็นใครได้ดีก็ส่งเสริมความดีของเขา ส่งเสริมความดีที่เราพรอยินดีด้วยแต่วย่าไปส่งเสริมเฉยๆส่งเสริมเฉยๆมันไม่ขาดทุนแต่ว่ามันไม่มีกําไรเราต้องเป็นคนหากําไรกําไรที่เราจะเพ่งได้มันจะมาจากไหนวันเขาดีแบบไหนที่เขามีความสุขเขารวยแบบไหนที่มีความอุ่นหนาวฝาข้างในทรัพย์สินเขาทํายังไงเกียรติยศเกียรติศักดิ์เขาจึงเจริญ เห็นเขาเข้าพลอยไมอ่ชมอชา้าไม่ช้าได้เสียเขาพลอยยินดีด้วยแต่เทว่าเราก็ต้องเอากำไรไม่ใช่เป็นนิสัยคนเอาเปรียบแต่ว่าต้องการกำไรกำไรที่จะเพิ่งได้นั่นยังไงตั้งก็คือมองดูทีเทว่าพิจารณาให้ดีว่าผลนิ่งความดีผลนิ่ความสุขที่เขาจะเพิ่งได้มานั่น ศักดิ์ศรีที่เขาพ้นได้มานั่งเขาได้มาด้วยการอย่างไรวินิจฉัยที่ท่องแทนแล้วก็จะปล่อยวินิจฉัยเฉยๆยาใช้ปัญญาให้ได้ประโยชน์ย่องเอาความดีที่เขาก็ทํามาแล้วมาทาที่ด้วยมันจะจะได้ช่วยให้เรามมีความดียิ่งยิ่งขึ้นและสม่าเสมอเขามันจะดีเท่าเขาหรือไม่ดีเท่าเขาก็ช่าง แจะขอผลความดีที่เขาได้แล้วให้มันเป็นผลของเราบ้างไม่ใช่ไปขอทรัพย์ขอสินขอแนววิธีการปฏิบัติปฏิบัตรท,ที่เขาทำอย่างนี้มีประโยชน์ใหญ่คนที่ก็มีความดีอยู่แล้วก็ไม่มีใครเขาลังเกียจว่าเราจะไปเย้อแย่งความดีที่เขาปฏิบัติแล้วนี่ไม่มีใครเขาว่ามีแต่คนเขาชอบใจ เ,เขาดีเราดีโลกก็มีความสุขนี่ว่ากันแบบธรมธรมดาธรรมดาข้อดีสี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าให้มีโอเบขาถ้ากฎุ้งกรรมใดมันเกิดขึ้นถ้าพ่อจะตายแม่จะตายพี่จะตายน้องจะตายตัวเราจะตายไฟมันไหม้บานหรืยออะไรก็ตาม เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วเราระงับมันไม่ได้เป็นไปตามกฎของธรรมดาเราก็คิดว่านีโอ้หนอมันธรรมดานะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เิียงใดที่เป็นไปแล้วอย่างนี้ก็ไม่ทําความเศร้าใจให้เกิดขึ้นมันเป็นไปแล้วก็แล้วกันไปแล้วก็หาทางสร้างความดีต่อไปเพื่อเป็นเป็นเป็นปัจจัยของความพทุกข์ นี่ในหนึ่งโลกกรรทำแปดรายการถ้ามันไม่กระทบกระทั่งใจความมีลาบเกิดขึ้นอย่าดีใจเกินไปเฉยๆไวเพราะมีความรู้สึกว่าลาบมันจะต้องหมดไปเมื่อลาบหมดไปก็อย่าเสียใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเขาให้ยศถาบันดาศัก์ก็ทําความรู้สึกว่ายศถาบันดาศัก์นี่ใครเขาก็หากันได้ ที่ได้มาแล้วหมดยศไปทมเถไปก็เตรียมกายเตรียมใจเพื่อความหมดยศไว้ด้วยเมื่อยศสูญเสียไปเมื่อไรเราก็สบายใจเฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาถ้าใครเข้ามาสรรเสริญเยินยอก็มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอสรรเสริญก็ยังไงแล้วเราไม่ได้ดีตามนั้นเราเป็นคนเลวเขาสรรเสริญ่าเป็นคนดีเราก็ไม่ดีไปด้วย ถ้าเราดีแล้วเขานินทาว่าเราชั่วแล้วก็ไม่่วด้วยคํานินทาเราสันเสริญเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เฉยแต่ไม่สแสดงการปริเสธในคำสันเสริญเขาสันเสริญแล้วก็ยิม้มเขาว่านินทาเสียดสีเราแล้วก็ยิ้มซะอีกมันก็หมดเรื่องกัน <c oughs> เป็นอันว่าเราสันเสริญคนถ้าสันเสริญเรา,าเรายิ้มให้เขาเขาก็ปลื้มใจนี่คนที่เขาบ่นด่าว่านินทาเราเรายิม้ม เขาก็ช้ำใจเหมือนกันช้ำใจเพราะอะไรเพราะคานินทาด่าว่ามันไม่มีผลนักข้านักเข้าเขาเขาี้เกียจด,ดา่าขี้เกียจวาทนไม่ไหวเขาก็เลิกดา่าเลิกว่าไปเองเป็นอันว่าเขาก็แพ้ไปความจริงสิ่งนี้ไม่ได้ทาเพื่อความแพ้เพื่อความชนะเราต้องการชนะเหมือนกันแต่ไม่ใช่ต้องการชนะคนคือชนะความโกรธชนะความพยาบาท ที่พูดมานี่เป็นเพียงแค่ทำในคำธรรมดาธรรมดาในด้านสมถะภา,าวนามันดีบ้างมันก็ไม่ดีบ้างมันทรงตัวไม่อยู่ถ้าอยาทรงตัวให้อยู่จริงๆตัวท้ายนี่ดีมากอุเบกขา <c oughs> อุเบกขาระวางเฉยในโลกธรรมทั้งแปดประการมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่เมื่อวางเฉยในโะลกธรรมทั้งแปประการในการข่มใจเพราะเรายังไม่ได้เป็นพระรหันเรายังไม่ได้เป็นพระอนาคามีไอ้ความสะดุ้งสะเทือนจากโลกธรรมมันก็มีขึ้นได้แต่เมื่อสะดุ้งวันไหวพับจับมันกดคอเข้าไว้ใจมันก็จะมีความสุขแต่มีความสุขอย่างใช้กำลังต้องเข้าประหัตประหารการกล่มนั้น แช่รมความดีเข้ามาหันความชั่วถ้าอย่างนั้นแล้วก็มันก็ต้องสู้กันอยู่ทุกวันทางที่ดีก็ประหารไม้พินาศไปเส้นเลยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเอาเอาเอา,เอาเบกขาตัวนี้แหละมาเป็นสังขารุเปกขาญาณสังขารุเปกขาญาณหมายความวางเฉยในขันห้าเสียทั้งหมดถ้าเราเฉยในขันห้าได้แล้วก็เฉยในทุกสิ่งทุกอย่างได้ <c oughs> ขันห้าของใครที่เราวางเฉยแล้วก็วางเฉยในขันห้าของเราด้วยวางเฉยในขันห้าของคนอื่นด้วยที่นอกจากตัวเราวางเฉยในขันห้าของสัตว์ด้วยแล้วก็วางเฉยในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียด้วยเฉยที่ไหนเฉยที่ใจใจเฉยร่างกายมันจะแก่แก็เฉยแก่เรารู้แล้วว่ามันจะแก่ที่ว่าร่างกายมันจะป่วยก็เชิญป่ยวยก็รู้แล้วว่ามันจะป่วย ร่างกายขขาเราจะตายก็เชิญตายเพราะรู้แล้วว่าเกิดรู้แล้วว่าเกิดมาแล้วมันก็ต้องตายถ้ามีเกิดมันก็ต้องมีตายเป็นของธรรมดาไม่สามารถจะหลีกจะเลี่ยงไปได้แล้วต่อไปก็เฉยต่อไปอีกราคาความรักที่ชาวบ้านก็พอใจกันเราก็เฉยมาเสียไม่รักเพราะจะไปรักมันทําไมมันไม่มีอะไรจรังย่งยืน ที่เราเห็นว่าวัตถุสวยคนสวยมันสวยไม่จริงเดี๋ยวมันก็พังมันสุดโทมเราก็เฉยความโลภอยากจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจะมั่งมีทรัพย์เหลือขณานับเราก็เฉยมาซะอีกทําไมจริงเฉยเพราะไอ้ความร่ํารวยทั้งหลายแหล่เหล่านี้ไม่ได้เป็นปันจจัยของความสุขจริงๆมันเป็นความทุกข์ตัวอย่างมีเยอะตายแล้วก็ไปไม่ได้แล้วก็เฉยเฉยในความรวยถ้าใครเขานินทาว่าไลค์ทาให้เขา ก็สะดวงสะเทือนใจเดิมหน่ายของความโกรธเราก็เฉยมาเสอีกไปที่เขาด่าเขาว่าเขาด่าขันห้าเขาไม่ได้ด่าเราคือจิตไปความหลงไหลใฝ่ฝันในอามิรคือรูปโฉมโนมพันเราก็เฉยมันคิดกว่าขันห้านี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราอาศัยมั็นโชคเราพังแล้วกนแล้วกันไปแล้วมันเองก็เป็นบจจัยของความทุกข์มันไม่ได้สร้างความสุขให้แใคร ในเมื่อขันห้ามันเป็นปจัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปจัจจัยของความสุขเรื่องอะไรทที่เราจะไปสนใจในเมื่อเราไม่สนใจในขันห้าเราก็ชื่อว่าไม่สนใจในความเกิดเราไม่สนใจในความรักคือราคะเราไม่สนใจในโลภะคือความโลภเราไม่สนใจในความโกรธเราไม่สนใจในความหลงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรที่เราจะติดใจว่ามันเป็นเราเป็นของเรา อย่างนี้อารมณ์ขมันดาท่านพระสาวกขงองสมเด็จพระพุทธมีพระพ่าเจ้าที่กําลังรับฟังก็ชี้ว่าเป็นอารมณ์ข้อรหันเป็นอันว่าเราจะเริญภพรมิหารสี่เพียงอย่างเดียวก็สามารถจะทําจิตใจให้เราเข้าสู่รนิพพานได้ได้หรือไม่ได้มันก็เรื่องของท่านเวลาหมดแล้วก็ขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสิิ์ที่พัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ผลจงมมีแด่ท่านผู้รับรับฟังสวัสดี ก็วันนี้มีบุญดีๆมาฝากนะครับแนะนำอันนี้ส่งสูงมากครับทำบุญกับผู้ปฏิบัติธรรมนะครับทั้งพระสงฆ์ทั้งคนธรรมดาที่ไปปฏิบัติธรรมที่วัดเขาว,วงถ้ำนาลายนะครับที่จังหวัดสระบุรีนะครับเราก็ช่วยค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าอาหารให้ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับอันนี้ส่งใหญ่มากครับแล้วก็สร้างกุฏติพระด้วยแล้วถ้าคุณผู้ฟังชอบนะครับก็อย่าลืมดกดไลค์ <S <S กดแชร์ได้นะครับ คนที่คุณรักไปฟังด้วยนะครับธรรมะนี้อย่างนี้ค่ะไปแล้วครับบ๊ายบาย